มาปลูกมะละกอดำเนินกันนะครับ รากไม่เน่าลูกดก ต้องทำสูตรนี้ท่านผู้ชมครับ มาทำตามกันเลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับมาปลูกมะละกอกันนะครับ วันนี้เราปลูกมะละกอดำเนินนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็พรวนดินนะครับให้ร่วนซุยนะครับกลบนะครับ ให้ กลบด้วย มูลไก่แกลบนะครับมูลไก่แกลบเราหมักเรียบร้อยท่านผู้ชมนะครับเราใช้ครึ่งนะครับ ครึ่งครึ่งถังก็พอนะครับตามด้วยนะครับตาม ด้วยขี้เถ้าท่านผู้ชม ขี้เถ้าเรารองพื้นนะครับแล้วก็ผสมเข้ากันนะครับ นี่คือสูตรที่ทำให้มะละกอ รากไม่เน่านะครับ ติดลูกดก นะครับสูตรนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ปลูกเลยท่านผู้ชมวันนี้เราปลูกสองต้นท่านผู้ชมครับเห็นครับ เราปลูกสองต้นนะครับ ก็วางไว้นะครับวางไว้ เราทำเป็นหลุมไปแล้วนะครับดินเราก็ ทำเป็นเนินขึ้นท่านผู้ชม เราทำเป็นเนินขึ้นนะครับ เผื่อว่านะครับหน้าฝนนะครับจะไม่ชื้นเกินไปนะครับระบายน้ำได้ดีนะครับต้องทำสูตรนี้ท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราต้องรดน้ำทันทีนะครับ นะครับทำแบบนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายท่านผู้ชมครับเราจะทำ สองต้นสามต้นสี่ต้นได้นะครับหรือจะทำเป็นสวนนะครับท่านผู้ชมเราก็ สามารถทำได้ อีกต้นนะครับก็เหมือนกันนะครับเราก็ใช้ครึ่งก็พอนะครับดินของเรานะครับได้คุณภาพนะครับถ้าดินไม่ได้คุณภาพก็ไม่งามนะครับ เราก็ ใช้แบบบ้านๆเลยเหมือนเดิมนะครับ ขี้เถ้านะครับพอเสร็จก็ปลูกเหมือนเก่านะครับเหมือนเดิมนะครับ วางไว้ก็กลบลงไปนะครับ กลบลงไปนะครับ พอประมาณนะครับไม่แน่นเกินไปนะครับ แล้วก็รดน้ำน้องทันทีเลยนะครับรดเลยนะครับ ต้นกล้าของเราแข็งแรง นะครับ แล้วก็คัดสรรมาเรียบร้อยนะครับไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับถ้าทำเนินดินขึ้นสูงๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับอีกต้นก็เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับนำเสนอ ปลูกมะละกอนะครับให้ลูกดกและก็ไม่เน่ารากไม่เน่านะครับต้องลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ